สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่กำลังติดตามสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับเดี๋ยวมาเตรียมดินปลูกกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเพาะ พืชมาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็ ต้นไม้กันแต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมดินเพาะเตรียมดินปลูกกันก่อนนะครับช่วงหน้าหนาวนี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชผัก สวนครัวนะครับไปดูขั้นตอนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อน นะ วัตถุดิบแรกนะครับที่เราใช้ก็คือจะเป็น เศษผิวอ้อยนะครับจากการปอก วันนี้ ก็วัตถุดิบที่2เราจะใช้เป็นอ้อย ที่เรา แยกออกนะครับจากอ้อยเศษอ้อยที่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีน้ำตาลอยู่นะ ยังไม่ได้คั้นน้ำ แต่เป็นอ้อยเสียที่เราตัดทิ้งนะครับ ในส่วนที่เป็นอ้อยเสียเราก็จะตัดทิ้งออกมาแบบนี้ แล้วก็จะมีลำ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดินที่หมัก กากอ้อย ไว้3 เดือนแล้วนะครับ ก็จะมีกากอ้อยส่วนหนึ่งให้เห็นแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นดินแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนที่1เดี๋ยวเอา ผิวอ้อยที่เราขูดแล้วนะครับเท นะครับ อัตราส่วนไม่มีนะครับแล้วแต่ความสะดวก ปริมาณ ความสะดวก เกลี่ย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  เดี๋ยวเราจะโรยด้วยลำก่อน อันนี้ลำจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับโรยเลยครับ โรยด้วย ดิน ในดินหมักนี่จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนของเรา สังเกตดูจะไม่มีมูลสัตว์นะครับเราจะไม่ได้ใช้มูลสัตว์หมัก โจทย์ของเราคือ การหมัก แบบไม่มีมูลสัตว์ อันนี้เราจะเตรียมดินสำหรับดินเพาะนะครับ ในดินตรงนี้ที่ดินหมักตรงนี้ที่เราเอามาเนี่ย จะมีแมลงมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ โดยใช้ เทเลยฮะเทหมดเลย ตัวนี้จะเป็น เห็นไหมครับเป็น เศษอ้อยนะครับที่ยังไม่ผ่านการ คั้นน้ำเพราะว่าเป็นส่วนที่เสียเราตัดออก เดี๋ยวใช้ลำนะครับโรยอีกชั้นหนึ่ง ดินหมักอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำเป็นชั้นๆก่อนเดี๋ยวเราจะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึง ในดินหมักตัวนี้ก็จะมีแมลงมีจุลินทรีย์อยู่แล้วเห็นได้ว่าเห็นไหมครับจะมีแมลงด้วยนะครับในดินหมักของเราก็จะเป็นเรื่องปกติ นะครับจะมีทั้งจุลินทรีย์มีทั้งแมลง เราก็จะใช้ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้านะครับค่อยๆคลุกเคล้า ให้เข้ากัน ค่อยๆคลุกเคล้า ทำไม่เยอะก็ทำคลุกเคล้าด้วยมือก็ได้ครับ ง่ายๆ โอเค ตอนนี้เราก็ให้ความชื้นเขานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สู่ขั้นตอนการเก็บนะครับเก็บรักษา เราก็จะเก็บใส่กระสอบไป หมักใส่กระสอบเก็บไว้ กระสอบตัวนี้ต้องเป็นกระสอบแบบ ไม่เคลือบนะครับเพื่อ ประโยชน์ในการระบายอากาศเนาะ เพราะว่าปุ๋ยหมักหรือว่าดินหมักของเราเราต้องการอากาศ นะต้องการอากาศให้จุลินทรีย์ในทำงาน เดี๋ยวเราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับ ผูกปากกระสอบแล้วก็เอาไปตั้งในที่ร่มนะครับแล้วก็ เราจะกลับกระสอบทุกวันนะครับกลับด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกปากกระสอบนะครับ ไม่ต้องกระแทก ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องกระแทกกระสอบนะครับเราไม่ต้องการให้เขาแน่นจนเกินไปอยู่อย่างลุ่มหลวมระบายอากาศได้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราเอา ดินเพาะของเราที่เราหมักไว้แล้วนะครับ เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม เอากระสอบไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากลับกระสอบกันทุกๆวันนะครับเพื่อให้เกิด ปฏิกิริยา ให้จุลินทรีย์ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่จะเป็นดินหมักนะครับ ที่เราหมักไว้อายุ30วัน คลายความร้อนหมดแล้วนะครับพร้อมใช้แล้ว เดี๋ยวเราจะตากให้แห้งซะก่อน เราต้อง ขึ้นให้แห้งก่อนนะครับ การย่อยสลายก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะย่อยสลายยากเหมือนกันนะ อย่างนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ สามารถไปบำรุงดินหรือว่า ทำเป็นดินปลูกได้นะครับเดี๋ยวร่อนๆตากให้แห้งแล้วก็ร่อนใหม่ ในส่วนที่ยังไม่สลายเราก็ ไปหมักต่อได้ ในส่วนที่ย่อยแล้วสลายแล้วเนี่ย นะครับเราก็สามารถเอาไปเป็นดินเพาะได้ นี่หมักโดยใช้วิธีหมักดินนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับไม่ได้มีมูลสัตว์ในการหมักนะครับ อาจจะย่อยสลายได้ในระดับหนึ่ง ไม่เท่ากับใช้มูลสัตว์หมัก ก็เรียบร้อยครับสำหรับการหมัก ดินนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ